เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่มาของความสำเร็จค่ะ
ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในตระกูล Jack and Jill ทั้งหมดนะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมานำเสนอสรุปไปในวิดีโอบางส่วนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขยายความอีกทีหนึ่งนี่ก็หลักๆนะครับเราก็มีบิสกิตนะครับ ซึ่งภายใต้บิสกิตเนี่ยเราก็มี 10%นะครับ 15-20%จากมูลค่าประมาณ
ปี อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาได้ยาวนานจนถึงวันนี้คะท่าน
ดีใจมาก ๆ เพราะว่าฟันโอเนี่ยก็เป็นเอ่อแบรนด์บิสกิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วย ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มา
นนท์เนี่ยคือเรื่องดนตรีด้วยนะครับ ทั้งร้องแล้วก็
สองหนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทั้งฟันโอและทิวลี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆค่ะ ความอร่อยนะคะ อยู่ในซองแล้ว
เลยนะคะ
อ๋อครับก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีพิเศษของ Jack and Jill ครบรอบ 30 ปีนะครับเราก็เลยอยากที่จะมาโปรโมทกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าใหม่นะครับที่เราได้มานำเสนอรวมถึงกิจกรรมการตลาดนะครับผ่านทั้งแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นฟันโอหรือว่าทิวลี่นะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับมากมายนะครับในวันนี้
แน่นอนว่าในความสำเร็จแล้วก็ความภาคภูมิใจของ Jack and Jill ตลอดระยะเวลา 30 ปีของเราคืออะไรคะ
ก็คือว่าเราจะยึดนะครับอันแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับเราจะต้องมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับเราถึงได้รางวัล FDA มาหรือว่าอย.มา 3 ปีซ้อนนะครับอันที่ 2 ก็คือว่าสินค้าเราเนี่ยจะต้องเข้าถึงผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยคือผู้บริโภคต้องการอะไรเนี่ยทาง Jack and Jill จะนำมาเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือว่ารูปแบบของการตลาดต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการรับผิดชอบในแง่ของสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sustainability ซึ่งเราต้องการที่จะช่วยนะครับในแง่ของการลดการใช้คาร์บอนให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าการทำแผงโซล่าซึ่งเราก็ไปติดตามโรงเรียนต่างๆในชุมชนนะครับเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับ
แน่นอนว่า Jack and Jill หลังจากนี้ค่ะจะมีกิจกรรมดีๆ หรือว่าความพิเศษอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะ
ครับผมก็แน่ๆก็คือว่าปีนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นปีพิเศษเนี่ยเรามีสินค้าที่ออกมาใหม่เยอะมากนะครับบางตัวเป็นสินค้าที่เราเคยออกมาแล้วในอดีตเราก็เอากลับมานะครับโดยเฉพาะตัวฟันโอ 6 บาท แล้วก็ตัวทิวลี่ 2 ชิ้น 2 บาทนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังมีแคมเปญต่างๆอีกมากมายนะครับในแต่ละแบรนด์ซึ่งก็ขอให้ติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ อย่างน้องกลัฟล่ะคะความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ทิวลี่ฟันโอแล้วก็คุกกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมากเลยครับผมเพราะว่า ทางฟันโอเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แบบเราคุ้นเคยกันมานานแล้วด้วยครับผมก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทางฟันโอครับผม
อย่างเราเนี่ยชอบรสชาติของฟันโอเนี่ยชอบรสชาติไหนมากที่สุดเลยอยากให้แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
เอาเป็นถ้าเอาแบบที่คิดว่าคนทั่วไปน่าจะชอบด้วยเอาเป็นรสช็อกโกแลตเลยละกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นรสที่สามารถทานได้กับทุกๆอย่างด้วยคิดคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างล่าสุดเลยโฆษณาตัวใหม่ฟันโอสแควร์เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้น่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทางฟันโอมากเลยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยครับ
แน่นอนว่าวันนี้ครบรอบ 30 ปีอยากให้น้องกลัฟอวยพร JacknJill แล้วก็ฟันโอรวมไปถึงบอกความพิเศษของ 30 ปีในวันนี้หน่อยละกันนะคะ
โอเค ได้ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้ JacknJill นะครับผมอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับผมเป็นแบรนด์ขนมที่เป็นบิสกิตอันดับหนึ่งต่อตลอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ความพิเศษสำหรับครบรอบ 30 ปีนะครับผมก็ตอนนี้ทางฟันโอนะครับผมก็ได้เอาแคมเปญนะครับ1 2 6 ชิ้นกลับมาแล้ว ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามแคมเปญนี้กันด้วยนะครับผม
อ่ะฝั่งน้องณนนท์บ้างเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์ทิวลี่เวเฟอร์ค่ะ
ครับผม ครับรู้สึกดีใจมากๆครับเรียกว่าเราเอ่อกินมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยครับผมแล้ววันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเอ่อความฝันวัยเด็กบางอย่างได้เอ่อถูก complete ครับ
อย่างเห็นบอกว่าเราได้มีการร้องเพลงประกอบใน TVC ด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับสนุกมากๆครับผมแล้วก็ตอนอัดอะไรหลายๆอย่างก็ตอนรวมถึงตอนถ่าย TVC เนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากๆครับก็ฝากทุกคนไปดูเอ่อโฆษณาตัวทิวลี่ด้วยครับ
อย่างตัวน้องเองเลยเนี่ยชอบรสชาติไหนในในแบรนด์นะคะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
เอ่อถ้าตัวผมเองนะครับจะชอบรสช็อกโกแลตครับรส original เลยที่แบบว่าที่ชอบกินสุดๆเลย แต่ก็ทิวลี่ก็ออก product ใหม่มาด้วยนะครับผมก็เป็นเอ่อทิวลี่ Twin Jumbo Fruity นะครับก็เผื่อใครยังไม่เคยลองก็ฝากไปลองด้วยครับ
แน่นอนว่าอยากให้บอกความพิเศษในวันนี้กับ 30 ปี กับแบรนด์ JacknJill แล้วก็ฟันโอหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับว่าเอ่อแคมเปญ2ชิ้น 2 บาทเนี่ยอร่อยฟิน2ชิ้น 2 บาทได้กลับมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ของทิวลี่เลยครับ
โอเคค่ะ